สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับ พี่แบงค์ครับ ผมอยากรู้ว่าหมอลำเนี่ยเวลาไปข้างนอกออกงานนี่เป็นยังไงบ้างครับ
โอ้โฮ เอาตั้งแต่แรกใช่ไหมคะ เรา คือว่าเราจบจากงานที่หนึ่ง
อืม
อาบน้ำกินข้าวก็ ต เต้ยลาก็ประมาณ หกโมงเช้าเสร็จ ปุ๊บ อาบน้ำกินข้าวก็ อันนี้วิถีชีวิตแดนเซอร์นะคะ
ครับ
อาบน้ำเสร็จ กินข้าวก็จะประมาณ เจ็ดโมงครึ่ง แปดโมงก็ขึ้นรถ รถบัสนอน
อืม
รถบัสนอนเนี่ยก็เดินทางในระยะทาง ร้อย กิโล สองร้อย กิโล สามร้อย กิโลเนี่ย ก็จะอยู่ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง สามถึงสี่ ได้ แต่ถ้า สี่ร้อย โลขึ้นไปเนี่ย ก็จะประมาณเกือบ ห้า ชั่วโมงค่ะ เราก็จะเก็บชั่วโมงนอนบนรถบัสก่อน พอไปถึงหน้างานปุ๊บ ถ้างานเป็นที่ อ่า สถานที่ในวัด
ครับ
อย่างเงี้ย เราก็จะมี เราก็ส่วนมากเราก็จะไปนอนอยู่ศาลาพักศพ คือมันมี
Oh my god
อย่างงั้นมัน คือมันจะไม่มีใครไปยุ่งอะ มันจะเงียบ
อ๋อครับ
เราก็ เออ เราใช้เก็บชั่วโมงนอนตรงนั้นได้ถ้าเป็นโรงเรียนเราก็จะไปนอนตามใต้อาคาร
อืม
ตามใต้ อ่า ร่มไม้ต่างๆ
ว่าโรงเรียนดี
แล้วแต่ใครสะดวก ถ้ามีเปลก็ผูกเปลนอน อย่างเงี้ยค่ะ ใครมีเสื่อมีอะไรก็ผูกนอน แต่ส่วนมากที่จะไปนอนเลยก็จะนอนดิบ ๆ เลย ไม่ค่อยมีปลั๊ก ไม่ค่อยมีไฟกันเท่าไร ก็บางวันก็ร้อน บางวันก็หนาว แต่ถ้าหน้าหนาวจะนอนหลับดีมากเลย
อืม แต่ตอนอาบน้ำก็
อาบน้ำก็ใช้สถานที่ก่อน สถานที่ที่งานเขาจัดไว้ ก็คือจะเป็นห้องน้ำที่วัด หรือไม่ก็ห้องน้ำที่โรงเรียน
ครับ
อย่างเงี้ย อ่า ถ้าไปสถานที่ต่าง งานประจำปี อย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมีบริการห้องน้ำ สิบ บาท ห้อง
อืมก็ต้องจ่ายเองใช่ไหมครับ?
ห้องเข้าห้องน้ำ ห้าบาท ใช่ค่ะ ด้วย ตัวเอง
อืม แล้วตอนไปเนี่ย มันก็จะมีแบบวันที่แบบพักแรมด้วยใช่ไหมครับ ช่วงพักแรม?
อาพักแรม ใช่ค่ะ ก็จะมีวันพัก พักของทีมงาน
อ๋อ
อย่างเงี้ยค่ะ สมมุติว่าวัน เรา วันนี้เราเล่นอยู่สถานที่นี้ แต่ว่า วันนี้อีกวันหนึ่งยังไม่ใช่คิวงานของเรา เราเป็นว่าง เราก็อาจจะคุยกับเจ้าภาพสามารถไปพักแรมที่สถานที่จัดงานเลยก็ได้ หรืออาจจะมีสถานที่ตรงกลางก่อนถึง
อืม อาจจะที่อื่นอ๋อ
ก่อนถึงงาน อย่างเงี้ยค่ะ อาจจะ อาจจะเป็นวัด เป็นโรงเรียน หรือเป็นสถานที่อ่า
อ๋อ
โล่งกว้างต่างๆค่ะ
ครับอันนี้คือต้องไปดีลไว้ก่อนใช่ไหมครับ?
ใช่ค่ะ อ่า ทางวงก็จะหาไว้
อ๋อ หาไว้
แต่ส่วนมากก็จะได้ไปพักสถานที่จัดงานอีกที่หนึ่งเลย
อ๋อ ผมอยากรู้ครับ เวลาพักแรม หรือเวลาเดินทางเนี่ย อะไรที่แบบ คือช่วงที่มันสนุก อะไรที่แบบประทับใจอะครับ
พักแรม
พักแรมสนุกยังไงครับเล่าเล่าให้หน่อยครับ
พักแรมก็คือ
ฟังครับ
พักแรมเราก็จะว่าเหมือนเราได้พัก เราได้ refresh ตัวเอง เราได้แบบว่า
อ๋อ
ตั้งนาฬิกาชีวิตใหม่
อืม
คือว่า เพราะว่าเราทำงานกลางคืน เราจะ
ครับ
ตื่นกลางคืน แล้วนอนกลางวัน
ครับ
ใช่ไหมล่ะคะ เราก็จะแบบว่าเจอเพื่อนแบบบางคนไม่เคยคุยกันเลยเพื่อนใน ในวง
อ๋อ
ใครคนนู้นคนนี้วง เราก็จะเจอกันหน้า หน้ากันหมด บางคนที่ไปพักแรมกับบางคนที่ไม่พักแรมเขาอาจจะมีแม่ยก มีใครมารับไปกินข้าว กินอะไรต่าง ๆ เงี้ยค่ะ
อ๋อ
แล้วก็พักแรมในสถานที่ต่าง ๆ ออกไป อย่างเงี้ย
เหมือนไปเที่ยวไหมครับ พักแรมหรือว่า
เหมือนเราไปเข้าค่ายอยู่ตลอดเวลา
เข้าค่ายตลอดเวลาต่างสถานที่เนาะ
ใช่ค่ะ ว่าเราจะไปแต่ละจังหวัด หมู่บ้านนู้น หมู่บ้านนี้ เหมือนแบบ อา หมู่บ้านนี้ดัง ๆ เราไม่เคยไป เรา เราก็ได้เคยไปอย่างเงี้ยค่ะ
อืม น่าสนใจ
สถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็มีนะคือเราเหมือนเราไปทำงานด้วยไปทำบุญด้วยได้ท่องเที่ยวด้วยเนี่ยแล้วอันนี้คือข้อดีของการเป็นหมอลำแต่ก็คือข้อที่หนึ่งก็คือลำบากนี่แหละ
ได้ไปเที่ยวด้วย ลำบาก
ใช่ค่ะ
ได้ไปเที่ยวด้วย สำหรับพี่แบงค์แล้วเนี่ย ชอบ ชอบจังหวัดไหนพิเศษไหมครับ จากฤดูกาลก่อน
แน่นอนค่ะชอบร้อยเอ็ด
ทำไมครับชอบร้อยเอ็ด
ชอบจังหวัดตัวเองค่ะเพราะว่ามันรู้สึกว่าเหมือนเราได้มาใกล้บ้านเรา
อืม กลับบ้านเนาะ
ใช่แต่ส่วนมากนี่ก็จะไม่ค่อยกลับนี่จะอยู่กับวงตลอด
อ๋อ
แต่เหมือนแบบเราใกล้บ้านขึ้นไง
อ๋อ แล้ว แล้วดิวชอบจังหวัดไหนเป็นพิเศษครับ
นครราชสีมาค่ะโคราชค่ะ
ทำไมครับ มีย่าโมเหรอครับ
<chuckles> มันเป็นบ้านหนูนะคะ
อ๋อบ้านตัวเอง
ใกล้บ้านใช่แต่ก็ไม่ค่อยได้ไปเล่นใกล้บ้านหรอก
อืม
<chuckles> อำเภอไกลๆบ้านเท่านั้นเลยที่ไป
เล่นไกล ๆอืม แล้ว
นี่ก็เล่นแต่อำเภอรอบๆบ้านนะ
อ๋อ รอบบ้าน แล้วสำหรับดิวนี่อะไรคือแบบความสนุกที่แบบช่วงพักแรม หรือว่าในการเป็นแดนเซอร์หมอลำ คือชอบช่วงไหน
ก็ช่วงช่วงพักผ่อนเองเลยนะช่วงพักแรมค่ะ
ช่วงพักเนาะ อืม
มันสนุกจริงๆนะคะ
ยังไงครับ เล่า เล่าให้เห็นภาพได้ไหมครับ
เอาให้เห็นภาพเหรอคะก็เขาก็ได้พักผ่อนเต็มที่นะคะแล้วเขาอยากื
อ ม
เฮ็ดอีหยังอยากแบบอยากทำอะไรก็ได้ทำใช่ค่ะ
อยากทำอะไรก็ทำมีเวลาของตัวเอง
ใช่เป็นเวลาเป็นของตัวเอง
ส่วนมากก็จะเป็น เมนูหมูกระทะเนาะส่วน
อืม
แต่
ใหญ่
กินหมูกระทะ
ส่วนใหญ่ก็
ปาร์ตีหมูกระทะกัน
ถ้าแบบว่าไปพักแรมเหมือนในในเขตชุมชนในเขตที่เป็นตำบลหรือเป็นเมืองอย่างเงี้ยค่ะอำเภอเมืองเนี่ยก็จะสะดวกหน่อยเราจะมีเซเว่นมีอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้กินอันนู้นอันนี้ที่เราอยากกินแล้วเราไม่ค่อยได้กินเพราะว่าของขายตามงานเนี้ยมันก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกชิ้นปลาหมึกย่าง
ครับ ครับ อยากกิน อืม มันก็เดิมๆ
ส้มตำเดิมๆคือมันก็จะซ้ำกันไปทุกงานอย่างเงี้ย
อาหารแปรรูป
ใช่เราก็จะไม่เรา
อ๋อ
เราก็จะไม่ค่อยได้เห็นเห็นอาหารหลากหลายเท่าไหร่
ครับ แต่อยู่วงเราก็มีข้าวอยู่ใช่ไหมครับแต่ละงาน
ใช่ค่ะก็จะในส่วนของพักแรมก็มีทำกับข้าวทำอะไร
ครับ
ส่วนมากก็ไม่ได้ตื่นไม่กินหรอกก็จะกินรอบเย็นทีเดียว
อืม
<coughs> เพราะว่าเวลาพักแรมคือพักจริงๆพักผ่อนจริงๆ
พักจริง ๆไม่ได้ทำอะไรเลย
ใช่ค่ะนอน
ตื่นอีกทีก็เย็น
ตื่นทีก็เย็นก็ค่ำแล้วก็เหมือน
อืม อืมบางคนถ้าอยากไปเที่ยวไปอะไรก็ไปได้ แล้วแต่คุณจะทำอะไร
ใช่ค่ะก็ ก็มีแฟนคลับมีอะไรมารับอย่างเงี้ย
อ๋อมีแฟนคลับแต่ว่าก็จะมีขอบเขต ก็คือเวลากำหนดนัดหมายอะไรใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะก็คือมาเข้างานตามหน้าที่ตัวเองใช่
กี่โมง ๆอืม แล้วเป็นหมอลำ เป็นแดนเซอร์นี่ลำบาก แล้วผมอยากรู้ว่ามีอย่างอื่นไหมที่แบบเป็นปัญหา หรือว่าอะไรที่แบบในความลำบากแบบเนี้ยอะครับ ผมอยากรู้
ปัญหาส่วนใหญ่ในอุปสรรคการทำงานก็น่าจะเป็นฝนตก
ฝนตกใช่ไหมครับ หน้าฝนเนาะ เป็นยังไงบ้างครับ
ใช่ ฝนตกนี้เป็นอะไรที่ลำบากมากเลยนะครับแบบว่า
อืม
ทั้งชุดเราก็ต้อง save ชุด save ของอุปกรณ์ปลั๊กฟงปลั๊กไฟถ้าเกิดว่า
อ้อ เออเนาะ
มันมันน้ำมันไหลใต้เวทีอย่างเงี้ยเราก็ต้องเอาขึ้นที่สูง
ครับ โอ้
อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อ่าถ้าเกิดตกแล้วข้างๆเป็นแบบสนามหญ้าสนามเนี้ยก็เป็นตรงเป็นเลนไปอะไรก็จะขึ้นเวทีได้นะคะแล้วชุดก็ต้องเราก็ต้องดึงชุด
ยาก
save ชุด save ของอย่างเงี้ยทุกอย่างเลยมงกุฎคริสตัลอย่างเงี้ยมันโดนน้ำไม่ได้โดนน้ำเสร็จเราก็ต้องมาเป่า
อ๋อ
ให้มันแห้งไม่งั้นมันขึ้นสนิม
อ๋อ แล้วช่วงหน้าหนาวล่ะครับ เป็นไง หนาว ๆ
หน้าหนาวก็ผิงไฟหลังเวทีเลยค่ะ
จริงเหรอครับ?
ใช่ก่อไฟหลัง
ก่อไฟผิงหลัง
ก่อไฟผิง
เวที
แล้วอาบน้ำล่ะครับ หนาว ๆ อาบยังไง?
อัน อันนี้ไม่รู้นะคะว่าใครอาบไม่อาบ แต่นี่อาบ อาบตลอดเลย
อาบใช่ไหมต้องอาบเนาะ
ก็กลั้นใจ ห้าสี่
อื
สาม สอง หนึ่ง
ม
<chuckles>
ใช่ครับ แล้วก็ ปื๊บ ๆ ๆ ๆ เลย เลย เลย
ใช่ค่ะ
เหมือน เออ ปีนี้เราก็จะได้ไปที่ภาคเหนือด้วยใช่ไหมครับนี่ ช่วงหนา
ใช่ได้ข่าวแว่วๆมาว่ามีภาคเหนือ
หน้าหนาวอุ๊ยตื่นเต้นไหมครับได้
ก็
ศิลปินภูไทเคยไปภาคเหนืออยู่ไหมครับเป็นครั้งแรกเลยใช่ไหมครับที่ได้ไป
เป็นครั้งแรกเนาะ ใช่ค่ะ
ป๊า
นี่ นี่นี่เกิดเชียงใหม่นะคะ
ด
นี่เป็นคนเหนือเหนือนะ
เชียงใหม่ใช่ไหมครับ คนเชียงใหม่ พูดเหนือได้ไหมครับ?
ตอนเด็ก ๆ พูดได้นะคะ แต่ตอนนี้มันรู้สึกว่ามันมาทางอีสานเยอะ
อ๋อ อ๋อ <chuckles>
แต่ว่าสามารถฟังได้ ฟังรู้เรื่อง
เป็นคนเชียงใหม่ใช่ไหมครับ?
เกิดที่เชียงใหม่แล้ว
เกิดที่เชียงใหม่ แต่ว่ามาอยู่ร้อยเอ็ด
ย้ายรกรากมาที่ร้อยเอ็ด
อ๋อ
แต่เขาเป็นคนเชียงราย
เชียงราย อู้เหนือได้ก่อ <chuckles> อู้กำ
อู้กำเมือง
อู้
เมือง
อู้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 
<chuckles> กำเมือง
อู้
อู้ได้อย่างเดียว
อ๋อ อู้งานเหรอครับ <chuckles> ไม่ใช
ยะก๋านยะหยาง
่ ได้งาน อืม
มันฟังได้เป็นบางคำ แล้วก็เป็นประโยค
อืม ครับ แต่ก็คือการเป็นแดนเซอร์ เป็นหมอลำเนี่ย ก็ต้องมาสัมผัสเองนะ ใช่ไหมครับถึงจะเข้าใจมาเรียนรู้เอง
ต้องมาเรียนรู้เองค่ะหน้าเวทีนี้ โอ้โฮ สวยงามตระการตาแต่หลังเวทีนี้แบบทำงานแข่งกับเวลา
อืม
ด้วย แข่งกับอุปสรรคด้วย
ครับ
แข่งกับตัวเองด้วย
โอ้โฮ
อะไรอย่างเงี้ย
แล้วสำหรับคนที่ดูอยู่ ถ้าแบบอยากฝากอะไรบอกกับเขาไหมครับ ถ้าคนที่ดูอยู่แบบอยากมาเป็นแดนเซอร์ หรืออยากเป็นอะไรแบบนี้ ต้องเตรียมตัวเตรียมใจอะไรยังไงบ้าง?
ถามที่ใจค่ะ
อยู่ที่ใจ
ถามที่ใจเลยว่าพร้อมไหม ถ้าใจพร้อมกายพร้อมเนี่ย
อืม เราทำได้
เราต้องแบบว่าเหมือน เหมือนยอมรับ ยอมรับในความลำบาก
ครับ
ยอมรับในสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากหน้าอย่างเดียวค่ะ ถ้าคิดว่ามันจะมาแบบสบาย ๆ มัน มันไม่สวยหรูเลย
ไม่ไม่ใช่ ใช่ไหมครับ ก็คือ
แต่ว่ามันก็จะมีคำถามว่า
ซ้อมก็หนักเนาะ
"ลำบากขนาดนี้จะมาทำทำไม?" อา ฉันใจรักฉันอยากทำ
เออ
อย่างเงี้ย
ใจรักนะ ต้องอยู่ที่ใจ
ใช่มันต้องมีอยู่ที่ใจอย่างเดียวเลยอันเนี้ย
อื
อืม
ม แล้วดิวล่ะครับ อยากฝากบอกอะไรกับคนที่อยากมาเป็นแดนเซอร์ไหมครับ?
เหมือนกับที่แบงค์พูดเลยค่ะเตรียมใจมา
อืม เตรียมใจ
แล้วก็แบบมันต้องอยู่ที่ใจด้วยค่ะแบบถ้าใจรักจริงมันก็อยู่ได้
ได้
ถึงจะหนักจะเหนื่อยแค่ไหนก็อยู่ได
อยู่ได้
้
โอ้โฮ ตอบดีมากครับ <chuckles> ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย